วันนี้พาคุณพี่มาดูตู้ไม้สักแท้ๆหลังใหม่นะครับคุณพี่ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อไปเพื่อเอาไว้ใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ 45 เล่มภาษาไทย งานตู้ไม้สักแท้ลงรักปิดทองประดับกระจกเม็ดสีหลังนี้นะครับหน้ากว้างอยู่ 90 เซนนะครับอันนี้นะ 90 เซนความสูงนะครับอยู่ที่1เมตร60 เซนนะครับอันนี้นะความลึกเนี่ยเกือบ40 เซนติเมตรนะครับอันนี้คือความลึกนะครับผมและงานนี้สำคัญมากเลยนะครับเขาปิดผนึกด้วยงานไม้สักแท้ปิดทองคำเปลวลวดลายทองแบบนี้นี่เกิดจากการเดินลายเส้นทองประดับกระจกเม็ดสีลายเส้นแบบนี้นะครับคุณพี่ช่างเนี่ยเขาจะต้องค่อยๆเดินลายเส้นทีละเส้นแบบนี้เลยนะสวยงามมากประดับกระจกเม็ดสีตลอดทั้งงานตู้แบบนี้นะครับรวมๆ 1,000 เม็ดเลยนะครับผมด้านในของตัวตู้นะครับอันนี้นะเดี๋ยวจะให้ดู ด้านในของตัวตู้เนี่ยจะเป็นงานโชว์เนื้อไม้สักสวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาตู้หลังนี้นะครับ 16,500 บาทนะครับจริงๆแล้วเป็นตู้ที่เอาไว้สำหรับใส่หนังสือทั่วไปก็ได้นะครับหรือว่าเอาไว้ใส่พระใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆในห้องรับแขกก็ได้แต่ว่าคุณพี่ลูกค้าเนี่ยเขาเลือกไปเพื่อเอาไว้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ 45 เล่มภาษาไทยนะครับผมจำนวนชั้นทั้งหมดจะมีอยู่ 1 2 3 4 แล้วก็มีลิ้นชัก ด้านล่างด้วยนะครับผมอย่ามาดูด้านหลังของตัวตู้หลังนี้กันนะด้านหลังของตัวตู้นะครับเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวของที่ศูนย์เลยนะเขาจะมีการ เดินเส้นคานแบบนี้นะครับเพื่อรองรับน้ำหนักนะครับตู้หลังนี้ดูแข็งแรงมากเลยสวยงามมากด้วยนะครับและที่สำคัญงานนี้นะครับเป็นงานคัดเกรดไม้สักสวยงามนะครับไซส์ความสูง1เมตร60 เซนความลึกเกือบ40 เซนติเมตรนะครับด้านหน้า เป็นกระจกชนิดพิเศษสวยงามนะครับผมเนี่ยฮะแล้วราคาตู้หลังนี้นะต้องบอกว่าเป็นราคาที่สนับสนุนฝีมือคุณพี่ช่างนะครับ 16,500 บาทนี่นะครับผมเนี่ยฮะสวยงามมากเลยคุณพี่ท่านใดสนใจนะครับสามารถแคปภาพนี้ได้เลยหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือพระไตรปิฎกหรือว่าตู้พระไตรปิฎกนะครับก็สามารถติดต่อกับน้องเจ้าหน้าที่ได้ตู้หลังนี้ 16,500 บาทเอาไว้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ 45 เล่มภาษาไทยนะครับราคามูลนิธิของมหาวิทยาลัย 15,000 บาทนะครับผมวิธีสั่งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแคปภาพนี้ไว้เป็น guideline ก่อนก็ได้นะครับพอแคปภาพเสร็จแล้วคลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะเด้งไปที่ไลน์ส่งภาพนี้แจ้งที่อยู่จัดส่งมาอย่าสู่รีบดำเนินการจัดส่งให้นะครับ 1-2 วันอย่างเร็วและ 2-3 วันอย่างช้าถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศนะครับนอกเหนือจากตู้หลังนี้แล้วนะที่ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์รวมงานตู้ไม้สักมากกว่า 500 แบบเลยอย่าลืมกดติดตามช่องแต่รักได้เลยครับ